Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะมา open นะ unbox แกะกล่องเจ้านี่ครับผม ซี จี นะครับผมหรือ ZG เชนกูนะครับ มันเป็นรองเท้าครับผมรองเท้า safety นะครับผม ค่ายไหนคงไม่ต้องบอกนะครับ ดูตัวหนังสือก็คงรู้นะ <laughs> ดูอ่านแค่นี้ก็คงรู้นะ ผมไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้นะมั้งเนาะ เป็นเบอร์สี่สองครับ ผมใส่เบอร์สี่สองนะครับ นี่นะครับ มาเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ เป็นยังไงนะในกล่องก็จะมีประมาณนี้ อะไรเนี่ย ผ้าสีขาวๆ ผมสั่งเป็นสีดำครับ มันจะมีสีดำกับสีแบบ เขาเรียกอะไรอะสีอืมสีเนื้อ สี earth tone น่ะ เออเนี่ยมันสีพื้นมันเนี่ย แต่ผมไม่ชอบเท่าไหร่ มัน มันเหมือนสนิมเก่าๆยังไงก็ไม่รู้ ผมก็เลยเลือกสีดำ เป็นหุ้มข้อนะครับ หุ้มข้อคอสูงนะครับ นี่ มันเป็นเกิบ safety ขอรับพี่น้อง ยี่ห้อก็ดูเอาอ่านเอานะครับ ผมก็อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เป็นภาษาจีนนะครับ เนี่ย ZG พื้นกันลื่นกันน้ำมันนะครับบอก เป็นพื้นเหล็ก หัวเหล็ก steel toe นะ steel toe steel toe metal toe นะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กแข็งโป๊กเลย เขาบอกสรรพคุณเห็นเขาบอก ไม่ใช่สรรพคุณสิ เขาอวดอ้างว่ารถกระบะทับเนี่ยไม่ยุบครับผม เราไม่เจ็บปลายเท้าด้วย เพราะมันมีเหล็กหุ้มเป็นหัวเหล็กครับ steel toe แล้วก็พื้นเนี่ยก็เป็นเหล็กนะครับ มีแผ่นแผ่นเหล็กรองอ่าเสริมข้างใน ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ มันเหยียบตะปูไม่เข้าเขาบอกนะ ที่เขาโม้ไว้นะค่ายเขาโม้ไว้นะ มันเป็นเกิบ safety สำหรับเหมาะสำหรับขาลุยครับทำงานเกี่ยวกับเหล็กกับล้ากับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันลุยๆนะหรือเดินป่าก็โอเคอยู่นะผมว่า ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราไปเหยียบหนามเหยียบอะไรมันก็ save ช่วย save เท้าเราได้นะครับ ทุกคนเนาะเป็นเบอร์สี่สองครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ อะไรอะกระดาษข้างในข้างในก็เป็นแบบนี้ครับ ให้ดูมีเบอร์สี่สิบสองนะ มันมันมันคล้ายๆผ้าใบครับผมทุกคน คล้ายๆผ้าใบหุ้มคอนะครับให้ดูใกล้ๆผมชอบตรงที่มันเป็น steel toe หรือหัวเหล็กนี่แหละ กับพื้นเสริมแผ่นเหล็กเนี่ย เวลาเราเหยียบอะไรที่มันแหลมๆ มันจะไม่ทะลุเนาะเจ้าของค่ายเขาโม้ไว้นะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกคนดูดีไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าเชื่อเขาก็แล้วก็ก็ก็แล้วกัน ด้านนี้ก็เหมือนกัน ข้างในก็ไม่มีอะไร มีแต่กระดาษ ยับยับ ยัดลงไปนะครับพื้น ข้างในอยากให้จะดูอยากให้ดูพื้น เนาะเป็นยังไง ข้างในนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะ background มืดโทษทีนะทุกคน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มีฟองน้ำครับตรงส้นนะก็นุ่มดีเหมือนกันนะนุ่มดี พื้นก็นุ่มดี เป็นรองเท้า safety ครับทุกคน สนนราคาก็ พันกว่าบาทไม่แพงครับไม่ถูกไม่แพงมันก็ เป็นรองเท้า safety ผมก็อยากได้มานานแล้ว ไอเนี้ยขาลุย สำหรับคนทำงาน นะครับหรือไม่ทำงานก็แล้วแต่ มันก็ช่วยช่วย save เราได้นะครับ ไอหัวเหล็กเนี่ยก็เอาไว้เตะปากหมาที่มันมาด่าเราครับผม <laughs> เลือดกกปากได้เลือดกกปากแน่ๆครับผมหัวเหล็กนี่ผมชอบมากนะ นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับผม มารีวิว รองเท้า safety นะครับหัวเหล็กพื้นเหล็กนะครับ กันลื่นกัน ตะปูนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ